ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official เด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับโอ้ยโอ้ยตกหลุมสิพาพี่น้องเข้ามาชมงานนะครับ บรรยากาศงาน งานทำบุญหาคุณพ่อสงกรานต์น้ำวงศานะครับอันนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่สองมือสามมือแล้ว วันที่สี่นี้นะครับ วันที่สี่อีกสองมือสวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับพี่ยุทธนี่ครับโอ้มัดบาทบ่โอ้ยสร้างมัดบาทนาคจักองค์ครับมื้อนี้มื้อ
หน้าห้า
ห้าบ่อืมกำลังกินข้าวกัน
นั่งไหมนั่งไหม
เอาเรียบร้อยแล้วทั้งใน กินกับพยาบาลกับพี่พรล่ะ
โอ้
มันได้นอนอยู่เมื่อคืนนั่น <laughs> เขาเล่นเด็กโพด
ผมหนีตั้งแต่สองทุ่มพุ่นเลย
กินข้าวแล้วก็หนีติ
แม่น
ว่าสิว่าสิหนีขึ้นไปนอนล่ะนอนทั้งโดมมันนอนบ่ได้แต่มันเสียงดังนี่แหละครับพี่น้องบ้านกกบ้านเข้าหม่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเริ่มต้นจากหม่องนี้เนาะบ้านที่เฮาซ้อมลำซ้อมหยังกันแต่ก่อนอยู่นี่นะครับซ้อมลำกันนี่ล่ะศาลาข้างริมน้ำนี่แต่ก่อนเนาะพี่ยุทธแต่ก่อนนี่ซ้อมลำซ้อมหยังซ้อมเต้นก็อยู่นี่เบิด
นี่ดิ
กลางเดินนี่นะครับนี่ถนนนี่ก็
ว่าสั้นว่ามันรับได้สุกรพุ่นติ
ฮะ
ว่าสั้นมันรับได้สุกรพุ่นติ
ว่า
<laughs>
อืมผู้อยู่ข้างเฮือนนี่ติ
ว้าอยู่นำกันมาแต่ใดแต่ใด
เอ่ออยู่ข้างเฮือนนี่ลำได้สุก่อนอืมแต่ก่อนนี่พ่อใหญ่สงกรานต์เราสิเข้มงวดอยู่แถวนี้ล่ะนี่
ผมอยู่ศาลาเนี่ยเต็มทางเลย
เต็มที่กันเนาะแต่ก่อนเฮากางเต็นท์นี่เนาะพี่ยุทธเนาะกางเต็นท์หม่องนี้แล้วก็สิมีเวที
ตะกี้ว่ามีเต็นท์ตะกี้นี่น้องอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่ เวทีจำลองแม่นบ่
น้องอยู่นี่ลงอาบน้ำอยู่นี่เด้
ครับอาบน้ำริมหนองน่ะ
แม่นอาบน้ำกวดพักโจกพัก
อืม
ตบพ่อนี่แหล้วอาบ
ครับ
ปิงหลายหลายเนาะเอ้ยไปใส่มือถือปิง
ลูกชาย ลูกชายเราคือเราพัฒนา
ไผ
ลูกชายผู้อยู่ทั้ง
อายุอายุรับลูกกาสิ
เฮ้ยบอกเราคือเฮานี่แหม่
เออ
บอกดีๆแหม่ต้องมาแจกผ้าห่มเราก็มานะผู้เราอยู่ว่าผู้ผู้มาแจกผ้าห่มอ่ะ
นี่ล่ะพ่อยุทธนี่เป็นเป็นผู้ที่อยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่เป็นพระเอกน้อยนะฮะเป็นพระเอกน้อยจนทุกมื้อนี่ทุกมื้อนี่เป็นตัวแทนคุณพ่อสงกรานต์ดูแล
โอ้ยไปประชุมมาแล้วเขาก็สวัสดีพอสงกรานต์แล้วเราตายแล้วจ้ะเนาะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ <laughs> นั่นล่ะเป็นผู้ดูแลแทนคุณพ่อสงกรานต์แทบสิทุกอย่างนะครับอ่าดูแลสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนทุกมื้อนี่แตกนอแตกแนวออกมาเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว
แม่น
เป็นวงสอง ผู้ใดคิดฮอดผู้ใดอยากเบิ่งตอนเราหล่อๆก็ไปเบิ่งท้าวก่ำกาดำสมัยแรกๆเด้อพี่น้องนี่นี่แหละท้าวก่ำกาดำผู้แรกปีนี้ลำเพลินโชว์เฮาสิเอามาลำเด้
เอามาลำ
อ่าเอาเอาท้าวก่ำกาดำนี่มาลำเพิ่นเขียนก่อนลำใหม่เบิดบ่หรือว่าเอาอันเก่านั่นล่ะ
เขียนไม่หมด เขียนไม่หมดเลย
อืม ครับเขียนใหม่เบิดเลยแล้วก็
เนียนแล้วก็เอาโค้งไม้หมดเลย
โครงใหม่
เอาว่ากินดิยศ
ฮะ
ว่ากินติ
ก็สิได้กระชับกว่าเก่าแม่นบ่บัดนี้
บัว กระชับก็เก่าคิดแค่สิบเอ็ดฉากบ่เนี่ย
ใส่สิบเอ็ด
ตะกี้มันยี่สิบสามฉาก
แต่ก่อนยี่สิบสามฉาก
แมน
แต่ก่อนนี่มันลำเป็นลำเนาะ
แมนลำเป็น
ลำเป็นเรื่องเป็นราวคือให้ผู้เฒ่าได้เบิ่งนิทานไปพร้อมนำ
นี่คอนไว้รุ่นแรกเลยเด่น
เออ เออคอนวอยรุ่นแรก <laughs>
เป็นอบต คอนไว้รุ่นแรก
เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวซุ่มแซวนำกันกับคุณพ่อเฮา
คือเราครับพอเราพอเรารุ่นแรกเลยเด้อ
เออ กินเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
คอนวอยรุ่นแรก
แมน
อันนี้พระเอกรุ่นแรกนะฮะ
ผู้ผู้คำมานำเถาพรมาเลย
เชื่อบ่ตั้งแต่ พอหยุดอยู่ตั้งแต่พอสงกรานต์ตั้งวง มีทุนเท่าไหร่ ห้าพัน บาทบ่
ต้องทำพอตรงอยู่น้ำกันมาตั้งแต่รุ่นแรกเลย
อ่า รุ่นแรกๆนี่ใส่ทุนตั้งเวทีตั้ง
แต่กี่ค่าจ้างเจ็ดพันแปดพันนั่นจุดเนาะ
ตั้งคณะ
แม่น
เจ็ดพัน เจ็ด แปดพันว่าติพ่อประมาณ
ไอ้เหี้ย ตอนเนี่ยแพงอยู่ได้แปดพันน่ะ
ตะกี้ว่ามันเพชรลำเพิ่นตะกี้มิตรลำเพิ่น
มีลำเพลิน
มิตร
ให้
มิตรมัน
ลำเพลิน
ส่งมาให้ส่งมาให้เปลี่ยนไหม
แพงมิตรมันแพง
เออ
ให้ส่งเปลี่ยนว่าห้วยเย้ามิดเอาเพชรเนาะ
ไม่หมูผมนี่แหละมาทวงครับ
สาวน้อยมิตรบ้านแพงบ่ แม่นบ่
ฮะ
สาวน้อยมิตรบ้านแพงบ่
แม่น
ครับ
มิตรบ้านแพง
ครับ
บ่แม่นเพชรบ้าน
ก็ตั้งขึ้นที่แรกเลย
ครับ
ผู้นั้นมาทวงผู้นี้มาทวงครับ
นี่ นี่คอนวอยรุ่นแรกนะ
เออมันสิมิดซีรีส์เด้ว่าซั่น
ครับ
ที่มันคอนไว้ก็แม่น
สาวน้อยมิตรบ้านแพงมิตรบ่แม่นมิตรแนวนั้นเป็นมิตรไมตรีเนาะแม่นบ่ความหมาย
ครับนั่นละบาดนี้คนน่ะมันอ่านมันมันเป็นมิดซีรีส์เด้บัดนี้
ครับ อ่า
เออมันบ่มิดมิดตะเด้
ครับมันมิตร
ก็เลย
ตั้งวงตั้งแต่มีทุน ห้าพัน บาทโครงเหล็กนี่ ได้เซาเอาซุแนว
แต่บ่มีเวทีเนาะเจ้าของ
เครื่องเสียงเวทีเฮาได้เซาเอาซุแนวเนาะ
เจ้าหมด
ครับ
ก็สมัยเจ้าที่บ่มีเวที
แสงสีเสียงแต่ก่อนนี่บ่มีของเจ้าของจักอย่าง เราต้องมาตั้งเอา ต้องมาจ้างเอาทุกอย่างนะครับอืม เมื่อก่อนนี่หม้องตัดชุดตัดหยังก็อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ ครับลงหม้องลงหม้องหันหม้องที่จอดรถนั่นเป็น เป็นโรงตัดชุดนะครับเล็กๆส่ำนั้นล่ะนั่นส่ำโรงจอดรถนั่น อ่าพวกหมอลำเข้ามาก็สิมาอยู่ใต้บ้านหลังนี้
จะรู้ว่าเสียงมา
นะ
ตั้งตี
ครับ แล้วเวลาซ้อมเต้นถ้าแดนเซอร์หลายๆก็ถนนหม้องนี้ล่ะครับหน้าบ้านนี่พี่น้องเฮานี่
ยำไหลคุ้ยมากเลย
นะ
เศร้าแล้ว
ไล่งัวไล่ควายมาพี่น้องยามมื้อแลงนี่ ก็เซาซะก่อนอ่าฮอดหม้องใดก็เซาไว้ซะก่อนให้งัวควายเพิ่นเข้า
ไหลคุ้ยไก่ไปก่อน
ให้งัวควายกายไปก่อน
เดี๋ยวบ้านนึงๆเนี่ยที่แรก
ครับ
ตะกี้อยู่
อันนี้ลงมานี่บ่ได้นั่นน่ะไปซ้อมข้างหลัง
อืม
ตะกี้อยู่ถนนพุ่น
อืม มีช่วงหว่างที่ผมมาอยู่มาอยู่ได้สองปีเนาะจั่งได้ขยับขยายออกไปซื้อทางพุ่นทางในพุ่นอ่าหลังโลตัสน้อยนั่นหม้องหั้นซ้อมปีแรกๆก็อยู่ก็เป็นบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้องซ้อมอยู่ทางล่าง
ที่อาบน้ำปิงหลายหลายเนาะแต่ล้ำเขามาใส่แต่ข่อยลงเงิน
อ่า <laughs>
หาปลาไหลแล้วของย่านปิงคือหยังนี่เนาะ
มันบ่จำหอยเชอรี่เหรอยศ
เนาะ
อืมหอยเชอรี่มาใส่สมบัติไป
เอ้ยปิงตะกี้ตีน้ำบ่ได้เด้นี่
ว้าหยุด
แล้วก็เรื่องคายอ้อนี่
ก็บ่หอยคัน
สมัยก่อนเรื่องคายอ้อนี่คุณพ่อสงกรานต์เลาสิเป็นคนเข้มงวดขนาดเรื่องคายอ้อเรื่องผิดคายอ้อเรื่องระเบียบกฎระเบียบอยู่ในวงนี่โอ้ยบ่มีผู้ใดเข้มงวดส่ำเลาเดะอ่าคุณพ่อยงยุทธนี่เป็นพระเอกรุ่นแรกนะครับสสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่เรียกบ่เรียกเด้
บ่แรกบ่
บัว
มารุ่นที่สองแล้วประมาณที่สอง
สามสี่ห้าหกมาแล้ว
อืม
หลายรุ่นหลายสมัยแล้ว
รุ่น
ครับ
รุ่นหลังได้สวยพระราชทาน
ประมาณปีปีพศหยังที่อ้ายมาอยู่ก่อนก่อนได้โล่พระราชทานบ่
บ่บ่
หลังครับหลัง
หลังบ่
หลังหลังเป็นสิบปี
โอ้
หลังเป็นเพิ่นได้เพิ่นได้ปีสามสาม
อยู่ประมาณปี เพิ่นได้ปีสามสามพี่ยุทธก็สิมาอยู่ประมาณปีสาม
ผมสามห้า
สามห้าสามหกอืมสามห้าสามหกครับ
ก็ได้ปีสามสามกลับจากเมียงนอกผมไปยะสง
หืม
กลับจากเมียงนอกสิมาเดียวแคมป์ไปสิงคโปร์ไปสิงคโปร์มาสิ
มาสิงคโปร์เลยครับ
อืมเขาจงหัวหน่อยพดแล้วก็เลยได้หัวแบบนี้
ไปงามปานยศ
และความเป็นไปเป็นมาประวัติคร่าวๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับโดยก่อตั้งโดยคุณพ่อสงกรานต์นะครับ
หางยาวเด้อคนนี้
เรื่องอืม
คนนี้เล่นหาง
เรื่องคายอ้อเรื่องกฎระเบียบนี่คุณพ่อสงกรานต์นี่เป็นคนอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับกฎระเบียบแล้วก็คายอ้อ
ตัวนี่อ้อมใส่บัวมีตัวใส่บัว
ครับ
เออขอแกงใส่บัวนะแซ่บผู้เฒ่าแกงแซ่บแกง
เหลือปะ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องบรรยากาศ
ใส่บัวแม่คว้า
งานทำบุญคุณพ่อสงกรานต์นะครับ
แม่คว้า
อยู่ที่สำนักงานเก่าสำนักงานเริ่มแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอแกงใส่บัวเด้
บ้าน คุณแม่สุภาพบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปงุ้มอยู่บริวาร
นะครับนี่แหละ
ผมจำพูดใส่บัว
เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ